วันนี้เราจะมาดูบ้านอัปเดตที่เราจะทำนะคะ วันนี้จะพามารีวิวบ้านอันใหม่นะ อันเก่าที่เราสร้างไปเรามันเป็นอันของอันที่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาเอาของที่มันดูเก่าๆน่าจะเป็นของใหม่นะทุกคน เดี๋ยวเราหาตัวละครเราออกมาก่อนนะ นี่ตัวเรานะ มันจะดูเหมือนผู้ชายก็ขอโทษเบาๆด้วยกันพูนี่นะ นี่ก็เข้ามาในตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นที่นั่งเป็นโซฟานะ ไว้นั่งแล้วก็จะมีที่วางโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวเผื่อเล่นโทรศัพท์มันจะต้องใช้หาโทรศัพท์
ไหน
และอันนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นเกมนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่เกมที่หลังเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่โต๊ะกินข้าวนะ นั่งกินข้าว มีช้อน มีส้อม มีที่ล้างจาน มีกระทะกับหม้อก็มี แล้วก็มีเป็นตู้เย็นก็มีอาหารสารพัดนะคะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมีที่ถูที่เช็ด ที่อึก็มีนะคะ นี่ที่อึ อึได้เลย อี แล้วก็มีน้ำ แล้วก็มีถังขยะนะคะ ถังขยะเราเอาแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าตัวเราก็ใส่ไม่ได้ เราก็ชอบเอาอันนี้ และนี่ก็เป็นที่อาบน้ำนะ แล้วมันก็มีไฟ เราจะติดไฟไว้ แล้วนะ แล้วมันจะมีนาฬิกาบอกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีห้องนี้นะ ห้องนี้มันจะหรูหน่อย
ไหนนาฬิกา
เราจะเป็นห้อง เป็นห้องเก็บของนะคะ ก็จะเป็นวางเสื้อผ้าเรา แล้วก็จะมีบัตรแปรงนะคะ แล้วก็จะมีไอ้พวกแยกแปรงสีฟัน ยาสีฟัน แล้วก็ต้องเดินถือไปนะ แล้วก็จะเป็นที่นั่ง นั่งแต่งหน้า นั่งทำเครื่องสำอาง นั่งขายของ เดี๋ยวเราจะไปเอาของอีกที่หนึ่ง แล้วเราเลยมาวางไว้อย่างนี้ก่อน นี่ก็เป็นห้องนอน เราก็จะใส่หนังสือ เดี๋ยวเราจะไปขโมยหนังสือกันเลย เราขี้เกียจไปกดตรงนี้ กดตรงนี้นะ กดข้างบนนะ ขี้เกียจ แล้วก็จะเป็นภาพ แล้วก็นอนหลับได้ คอมก็ได้เปิดได้ ที่ขาดไม่ได้น้องตุ๊กตา เรากอดน้องทุกวันเลย เราจะกอดน้องทุกวัน อ่ะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ เราจะต้องขโมยกระเป๋าเพื่อ ขโมยหนังสือเพื่อนก่อน ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปขโมยนั้น เราจะขโมยดีไหม ไม่ดีดิ ไม่ เดี๋ยวมันเขาจะเลยหาว่าเป็นโจรกัน นี่เราก็แอบเปิดอันนี้นะ เพราะเราจะเติมอันนี้นะ อุ๊ย ไม่อยากจะเดิน จะไม่อยากจะกดแป๊บนะทุกคน เราเผลอกด เดี๋ยวเรากดออกก่อน แล้วพ่อเราจะให้เติมอันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรากด อุ๊ย อุ๊ย ฉันจะไม่เอาอันนี้ แป๊บนะ ไอเขาที่เขาอัดวิดีโอมันบังค่ะ มาก็มาอย่างนี้นะ เราก็กดบวกนะ พอกดบวกเราก็กดสวนสาธารณะ สวนสาธารณะเสร็จกดอันนี้ แล้วว่าเราจะวางหนังสือไม่ใช่ทีละเล่ม เราก็วางของที่ต้องใช้ด้วย อย่างเช่น เรายังไม่ได้วางหวีเลยนะ หวีสำคัญมาก นี่เอามาแล้ว เดี๋ยวเราเอากุญแจบ้านไปด้วยเลยแล้วกันนะคะ เผื่อต้องออกไปข้างนอก เดี๋ยวเราจะต้องมาตกแต่ง เพราะเราตกแต่งยังไม่ค่อยจะเสร็จมากนะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาตกแต่งเยอะๆเลย เราต้องเอาที่พวงกุญแจบ้านด้วยเยี่ยม มันวางไว้นี่นะ ทีนี้ก็เอากุญแจห้อยได้เลย เห็นไหมคะทุกคนสวยงามมากเลยค่ะ ที่พวงกุญแจบ้านแล้วมันสวยมากเรารู้ว่ามันสวย แล้วจากนั้นเราก็ต้องมาหาอะไรใส่เข้าไปในนี้ ถ้ามันใส่เข้าไปไม่ได้อะก็อดเลยนะ เดี๋ยวเราหาอะไรใส่เข้าไปดีกว่า เราว่านะเราจะใส่ อุ๊ยน้องต้องมาอยู่ตรงนี้สิ เราจะใส่อะไรดีหนอ เราต้องใส่อุปกรณ์ใช้นะคะ เผื่อเราจะไปข้างนอกเราก็ต้องใช้นะ ก็ ไม่ค่อยได้เรียนหนังสือ เดี๋ยวเราจะใส่หนังสือนิดหน่อยเผื่อนั่งเรียนออนไลน์นะจ๊ะ เดี๋ยวอันนี้เราถ่ายเกิน ตอนไว้ก่อนที่จริงเราจะทำหนังนะ เดี๋ยวเราจะอันนี้ก่อน จะต้องมาอีกเสร็จก่อนโอเคมาทำอันนี้ให้เสร็จก่อนละกันนะ แล้วก็มีเมคนิกกระดาษ แล้วก็ต้องมีอันนี้ด้วยนะจ๊ะ อุ๊ยเอาสีเขียวมาสองอันทำไม อันนี้เบื้องหลังหนังนะ เบื้องหลังหนังนะ เราบอกเขาบอกเลยนะว่านี่คือเบื้องหลังหนัง เดี๋ยวจะมีถ่ายหนังจริงแต่เราแบบ ให้คนถ้าไม่อยากดูก็ย้อนไป ก็เสร็จแล้ว น่ารักมาก ก็จะมีคุณ อุ๊ย มีกุญแจบ้านด้วย แต่ตอนที่เราถ้าเราทำอย่างนี้นะ มันก็จะมีสีออกมานะ ก็ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะ ใช้ไม่ได้นะ เรารู้นะ กดออกมามันจะมีเป็นพวงกุญแจบ้าน
โอ้สะอาดทำหมดเลย
ไปทุกคนเราไปหาชุดกันมาใส่กันดีฟ่าที่ดิง ออกไปข้างนอกบ้านกันดีกว่า ส่วนใหญ่เราไม่ชอบ เราชอบไปเอาของจาก บุรุษไปรษณีย์นะ เอาของจากบุรุษไปรษณีย์นะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปบุรุษไปรษณีย์ เราเติมเมืองไปแล้วหนึ่งเมือง เติมโรงพยาบาล ตอนแรกว่ากะว่าจะ พอได้โรงพยาบาลกะว่าจะเอาสวนน้ำ แต่สวนน้ำที่เขาบอกว่าซื้อมาได้3อัน แต่ว่ามันไม่โอเคเลยเราอยากเปลี่ยน เพราะมันแพง เพราะเราบอกว่าเอาอันนั้นดีกว่าเป็นบ้านที่ใช้ได้ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทักทายคนนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มาทำอะไรครับ มา รับของที่ฝากไว้ค่ะ ครับ ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ นี่ค่ะ ขอบคุณครับ ติด อ้อ เชิญครับ ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลย ตังค่ะ โอ้ ขอบคุณมากครับ เด็กสมัยนี้นี่เด็กดีจริงๆนะ ก็เดี๋ยวเราจะหาของที่มันเกี่ยวกับ นะ อันนี้เป็นชุดเราเคยทำอาชีพนี้แล้ว นี่คือของที่เราได้มา เป็นอย่างนี้มีเป็นน้องน้องเขาเข้ามาอยู่ใน ไข่ Easter egg นะจ๊ะ Easter egg แล้วก็มีลูกกลมๆนะ ก็มีชุด ดอกไม้ไม่รู้มาตอนไหนนะ แล้วก็มีสามเก้งบวนจิ๋วแล้วก็มีอันนี้นะคะเราชอบอันนี้แต่ว่าเสื้อมันหายไปไหนอะ อุ้ยตายทุกคนเสื้อหายเดี๋ยวเรา warp ไปเอาเสื้อก่อนนะ การ warp มันจะ warp ทั้งหมดทั้งเกมเลยนะเพื่อไปเอาเสื้อ เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 กดไม่ติดอีกใช้เอม นะคะนี่รียุทธเกมดีกว่านี่ นี่เขาบอกว่าตัวละคร และไอเทมทั้งหมดจะกลับไปยังที่ตัวละครของและไอเทมเหล่านั้น อยู่ในตอนนี้คุณเปิด Toca Life World เป็นครั้งแรก reset โลกคุณ reset แล้วเราตอบคำถามอันนี้ เดี๋ยวค่อยไปตอบตอนสุดท้าย หนักนะจ๊ะ เดี๋ยวก็ไปเอาของกันวันนี้ก็จะมาดูเบื้องหลังของหนังเรื่องนี้นะ เราจะเอาเป็นช่วงเด็กไปโควิดนะคะตอนโควิดเราก็ต้องอยู่บ้านนะ ใช่ไหมใช่สิเราก็อยู่บ้าน อยู่บ้านกันทั้งนั้นเนาะ บ้าน นี่ตัวเราติ๊ง ตอนนี้เราก็มาเอาของที่นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้อง เลื่อนไปก่อนอ้าวแล้วก็ไม่บอกเชเอมอีกว่ามีอันนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะค่อยมาใส่ หนังสือมีกระบองเพชร ที่ฉีกกระจกด้วยนี่ อือหือ มีเตารีด อือหือครบเลยโหอันนี้เป็นเครื่องอาบน้ำนะทุกคน ทุกคนเผื่อใครไม่รู้นะโลกมันเปลี่ยนได้ด้วยดูนะ เป็นโลกแบบนี้นี่แหละ สวยมากพอก่อนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะก็เหมือนโลกจริงนั่นแหละนะ แล้วก็จะได้เสื้อมาแล้วแล้วก็เราก็อยากได้กระเป๋ามาด้วยนะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราอยากได้อะไรอีกไหมไม่มีแล้วเนาะ ต่อไปกันเลย Let's go เราทุกคนเราอยากให้ทุกคนเล่นชาวปัญญาดูนะชาวปัญญาค่ะ มาเดี๋ยวเราเอาอันนี้กับ อันนี้มาให้ดูนะ เขาบอกเลยนะฉบับเดียวกันนะเราก็ไม่รู้นี่ ฉบับเดียวกันชัดๆมันก็มีอันนี้อุ๊ยอุ๊ย แล้วก็ อืม
พี่มีอันนี้แล้วใช่ไหม เนี่ย
อะไร โอ้ มีแล้ว พอเราทำเสร็จแล้วเราก็ต้องเดินไป ขอบคุณค่ะ แล้วเราก็ต้องออกไปค่ะ เนี่ยเราบอกเลยมีส่วนน่ารักของน้องด้วยแบบเวลาน้องปวดฉี่น้องก็มาฉี่ได้ นะพอฉี่เสร็จเราก็เปิดปิดชักโครก ปิดประตูเสร็จแล้วก็มีรถบึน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  นี่ถ้ามีใครจะฆ่าตัวตายน้องฆ่าในนี้เลยค่ะ เฮ้ นะทุกคน อือฮึ แล้วจากนั้นเราก็ต้องกลับไปยังบ้านสุดที่รักค่ะ อือฮึ นะทุกคน พี่ดิง พี่ดิงโอ้อีกแล้วใช่เอ็ม แล้วเราก็ต้องเดินไปหยิบตัวละครของเรานะคะที่เราหยิบมาเมื่อกี้นี้นะ มันนานมากเลยเวลากดอะนี่ ก็มีตัวละครตัวนี้นะแล้วก็เดินออกมา ก็เราก็ต้องเอากระเป๋ามาวางไว้ตรงนี้นะคะเป็นกระเป๋าใส่ของนะแล้วก็มาวางไปเป็นแท่นแบบนี้ แล้วก่อนอื่นก่อนที่เราออกนอกบ้านเราลืมเอากุญแจบ้านไปด้วยแต่ยังไงมันก็บ้านเราเนาะ แล้วเราก็มีผ้าห่มผ้าเช็ดตัวสำหรับ ใครที่มาบ้านเราก็มาใช้ผ้าเช็ดตัวได้
เอาทำไม
แล้วก็มีอันนี้
ทำไมมีสองคนอ่ะ
นี่ค่ะทุกคน
พี่ ทำไมชุดทำไมอันนี้มีสองอัน
ก็มันให้สองอันมาแล้วก็จะมีกล่องของเขานะคะเดี๋ยวเราจะเอากล่องเขาวางไว้นี่นะ ก็ก่อนไปเราไว้ออกมาแล้วเราก็หวีผมนะพอแบบเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มหนังกันได้เลย นะมาเดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่การจะนอนกันเลย Let's go ก็ตอนนี้มันจะมืดแล้วนะเดี๋ยวเราก็ต้องนอนก่อน ก็นอน อ๋อ จะนอนแล้ว ก่อนที่จะไปนอนนี่ทำไมมันเกินออกมาแบบนั้นทุกคน ไปดีกว่าเฮ้ยก่อนนอนนะเราต้องไปเช็คสิ่งนี้ก่อนกุญแจบ้านมาเร็วๆ ตึ๊ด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 โอเคเรียบร้อยแล้ว กุญแจบ้านล็อกแล้วเดี๋ยวเราเอากุญแจบ้านเก็บไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ งั้นก็ไปอาบน้ำแล้วเลยแล้วกัน เดี๋ยวกลับมาแล้วกันนะ อุ๊ยลืมแชมพูนี่นะโอ๊ยลืมได้ไงเนี่ย โอ๊ยตายอันไหนนะวันนี้ฉันจะอาบ อันนี้แหละ ไปเร็ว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 อาบน้ำเสร็จคืนนี้จะได้ตื่น เสร็จแล้ว ปิดน้ำก่อน กลับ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  เฮ้ยมันจะ3 ทุ่มแล้วรีบๆทำให้ต่อไปต่อแป้ง นี่ใส่ชุดนอนดีกว่า เสร็จแล้วไปนอนดีกว่า ฟิว ขอกฟิว เช้าแล้วโอ้ยตื่นมาซะอากาศสดใสจังเลย เออลืมไปโควิดนี่นะเช็คโควิดในคอมแป๊บ อือหือโอเค เช็คเสร็จแล้ววันนี้เราต้องออกไปข้างนอกไหมเนี่ย เดี๋ยวเราดูก่อนแล้วกันว่าบ้านคุณบ้านล็อกหรือยังนะเดี๋ยวถ้าล็อกแล้วเราจะได้ออกไปข้างนอก โอเคล็อกแล้ว นั่งสบายๆหน่อยดีกว่า เออลืมไปวันนี้ต้องไปอุ๊ย วันนี้ลืมไปเราต้องไปซื้อคอมพกพาเพราะเรามีคอมอยู่ที่บ้านแล้วเผื่อเราจะออกไปข้างนอก ก่อนอื่นเราก็ต้องหวีผมนะ หวีผมอ่ะหวีผม หวีเสร็จแล้วเราก็มา นั่งแต่งหน้ากันก่อนเลยแล้วกัน วันนี้เราใส่ชุดอะไรอะไรดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊ย ติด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  แล้วก็อันนี้เสร็จแล้วก็ ต้องอันนี้แหละนะ ติด ติด ติดติน เรียบร้อยแล้ว ทีก็อย่าลืมฉีดสเปรย์ อือฮึ แล้วก็มีเจลให้บีบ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  โอ้เราต้องไปแปรงฟันก่อนลี่นาลืมไปเลย เดี๋ยวเราเดินไปแปรงฟันก่อนดีฟ่า ติดติดอีวันนี้ไปรับคอม มาดู vlog วันนี้จะไปรับคอมกันค่ะไปแล้วก็ไปซื้อของด้วย ก็ตื่นมาแปรงฟันไปแปรงสีฟันหล่นไปไป แปรงสีฟันเสร็จแล้วก็เดินมานะ วันนี้ห้างหนาวเลยใส่ชุดหนาวไปก่อนละกันนะ นะเรียบร้อยแล้ว แต่งหน้าเสร็จแล้วก็อย่าลืมทาแป้งนะ ทาแป้ง แล้วก็เปลี่ยนชุดกัน อุ๊ยเปลี่ยนชุดชุดนี้สิ เปลี่ยนชุดแล้วพร้อมไปได้แล้ว ก็เอากล่องไปซื้อเผื่อต้องเอาคอมไป เดี๋ยวไปค่อยไปเอาของเจเนตก้าแล้วกัน แล้วก่อนอื่นเราก็ต้องหาของเป็นกระเป๋าอันเล็กๆนะ เดี๋ยวเราหยิบกระเป๋าก่อนแล้วกันนะยืมหยิบ ติ้ง โอเคได้กระเป๋ามาแล้ว กุญแจบ้านไปด้วย นะ เผื่อมีคนงัดเข้ามาแล้วเราก็ต้องเอาตัวอะไรอะไรไปอีกเนี่ย อะไรไปอีกนะเรา เอาหวีไปด้วยละกัน เดี๋ยวเผื่อผมมันจะยุ่ง แล้วก็วันนี้แม่สั่งว่าให้เอาอะไรไปด้วยนะ เดี๋ยววันนี้น่าจะต้องไปทำงานข้างนอกนะ อุ๊ยทำไมข้าวเหลือแค่นี้อ่ะ อ๋อลืมไปข้าวมันหมดเพราะว่าเมื่อวานเรากินซะเยอะเลย <laughs> แล้วนี่เนาะ เดี๋ยวเติมอาหารก่อนละอุ๊ย เดี๋ยวเติมอาหารก่อนละกัน ขนมอันนี้ แล้วก็อุ๊ย แล้วก็อันนี้เดี๋ยวมันจะละลายเอารีบใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็จากนั้นก็น่าจะต้องใช้ อันนี้นั้นจะน่าจะประมาณ4อันนะก็4อันสิ อัน2อัน3อัน4อัน อุ๊ย ก็จะเอามาอีก2อันอีก สร้าง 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 แล้วก็สร้าง โอเคแม่สั่งว่าให้เอาอะไรไปได้เนี่ย น่าจะกินข้าวน่าจะต้อง เอาไอติมไปกินก่อนละกันนั่งกินไอติมก่อนละกันคงไม่มีอะไรละ พี่ดิงยำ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  ยำยำอร่อยจังเลย ไปดีกว่าวันนี้เปลี่ยนกระเป๋าไหมเนี่ยเอากระเป๋าใบนี้หรือไปนู้นไปดี เนี่ยเอาใบนี้ไปเดี๋ยวย้ายของก่อนแล้วกันนะ วันนี้อยู่บ้านละกันวันนี้มาเล่นเกมใบนี้ออกไปข้างนอก เอาของมีค่าเสร็จแล้ว จิจิก โอเคออกไปได้ละ นิ่งเอาใหม่นะ นิ่ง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 เดี๋ยวไปล็อกประตูก่อนละกันนะ ล็อกประตูดีกว่า โอเคล็อกเสร็จแล้วไปดีกว่า ตีตีติงติงติงขับรถไปดีกว่าบึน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  บึนบึน ติง บึนบึนบึน บึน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  ถึงแล้วจอดรถดีกว่าติง ถึงแล้ว นี่ไง อุ๊ย โอ๊ยตายแล้วฉันเอาอะไรไปด้วยน่ะ อุ๊ยกุญแจบ้านต้องเก็บกุญแจก้อนบ้านก่อนละกัน เดี๋ยวมีคนจะมาขโมย วันนี้ไปรับคอมตัวใหม่ นี่ไงคอม อือฮึ ตัวคอมตัวนี้งั้นเหรอที่ฉันซื้อ ไม่สิฉันไม่ได้ซื้อตัวอันนี้ซะหน่อย ฉันซื้ออะไรนะ พี่คะรบกวนหน่อยได้ไหมคะ เมื่อกี้นี้หนูจะใช้เอ็มค่ะ หนูซื้ออะไรเหรอ อ๋อ หนูเหรอครับ เดี๋ยวผมดูให้ครับ หนูน่าจะซื้อ เป็นไอ้พวกนี้อะครับ เป็นเกมรุ่นใหม่ DCA นะครับ อ๋อเหรอคะนึกว่าหนูซื้อคอมพบพามาซื้ออีก อ๋อใช่ครับคอมพบพาครับ ใช่ครับ อ๋อคอมพบพาเหรอคะ นี่ครับ ขอบคุณค่ะ อือหือได้เดี๋ยวหนูมารับคอมพบพาพรุ่งนี้นะคะ เพราะหนูมีของมาธุระค่ะ ครับขอบคุณมากครับ หนูจ่ายตังค์ให้พี่แล้วนะ นี่ไงของใช้ฉันต้องเอาอะไรดี ฉันต้องเอาหม้อหุงข้าวพัดลมงั้นเหรอ ดูน่าสนุกนะ เอ้ยนั่นมันคิวลิ่งนี่ ไปทักทายคิวลิ่งก่อนดีกว่า ปิดเทอมนี้คิวลิ่งน่าจะทำงานที่นี่นานนะ อารมณ์ประมาณนั้นนะพัดลมก็มีเดี๋ยวค่อยไปซื้อแล้วกัน อุ๊ย ไม่เป็นไรหรอกนะหวัดดีคิวลิ่ง เฮ้ยหวัดดีเชเอ็ม เธอทำงานแผนกเลี้ยงสัตว์เหรอ อือหือถ้าจะซื้อก็สนใจซื้อได้เลยนะ น่ารักกันทั้งหมดเลย ฉันอยากได้จักตัวสองตัวฟรีได้ปะ ได้ขนาดเป็นเพื่อนกันต้องฟรี ฟรีได้เหรอ ฉันงั้นฉันอยากได้น้องแฮมสเตอร์สองตัว หนูแฮมสเตอร์ ไหนเขาตอนนี้ โอ้ยพวกแกน่ารักจังเลย ฉันจองสองตัวนี้ไปแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาเอาของคอมพิวเตอร์ ได้เธอ ไม่เป็นปัญหา มาซื้อของชำหน่อยดีกว่า สวัสดีค่ะพี่ ซื้อของหน่อยได้ไหมคะ ได้จ้า ไหนนะอาหารที่บอกว่ามาจากลุงของฉันอ๋อพี่คะฝากของด้วยนะคะ พี่คะฝากของ อุ๊ย อุ๊ยตายแล้วใช่เอง ฉันปิดไม่ได้ พี่คะฝากของนะคะ ของเหรอจ๊ะ เอามาไว้นี่เลยจ้ะ นี่ไงสวนมาจากลุงฉัน อาหารสดๆทั้งนั้นเลย มีไอ้พวกแอปเปิลด้วย เดี๋ยวเอาไปกินแล้วกัน ดูท่าว่าจะอร่อยมากเลย เดี๋ยวนะฉันหยิบอะไรไป ฉันจะอยากได้ส้มนะ เดี๋ยวฉันต้องมาแยกผักก่อน ส้ม แล้วฉันไม่อยากได้สิ่งนี้ ก็ไม่ แล้วก็ไม่ฉันอยากได้ส้มมากกว่านะ แล้วได้ส้มแล้ว เฮ้ย ทาโก้นี่ ชิ้นใหม่ล่าสุดเลย ต้องใส่แล้ว ทาโก้นั้นช่างอร่อยมาก เฮ้ยค่ะ อันนี้ฟรีนี่ ลองดื่มหน่อยก็ไม่มีปัญหานะ สบายจัง อุ้ยน้ำช็อกโกแลตนี่อยากได้จังเลย เอาจากสองอันก็คงไม่มีปัญหาหรอกนะ พอไม่มีอยากไม่มีอะไรละ พี่คะคิดตังค่ะ นี่จ้ะ เรียบร้อยค่ะ หนูกระเป๋าใส่ไหวเหรอ ไหวค่ะพี่ อ๋อพี่คะ กระเป๋าใบนี้เท่าไหร่เหรอ 20จ้าหนู นี่ค่ะ20ขอบคุณใจขอบใจมากเลยจ้า หมวกไม่จ้าหนู โอ้พี่คะ หนูเห็นภาพนี้ในโรงพยาบาลค่ะ พี่เป็นพนักงานที่นั่นเหรอคะ ใช่จ้า นั่นลุงหมูใช่ไหมล่ะ พี่รู้นานแล้วนะ ใช่ค่ะคุณนะคะ เฮ้ย นั่นมันซีซั่นนี่หวัดดีซีซั่น เอ้าหวัดดี เธอมาทำอะไรที่นี่เหรอ เธอมากดตังค์ เธอมากดตังค์เหรอ ใช่ ฉันกดอยู่นี่ไง กดใส่กระเป๋า แล้วก็เอาไปใช้ ดีมาก เดี๋ยวฉันกลับไป ฉันไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย โอ้นั่นมันนักสืบนี่ โอ้ยังจำได้เลยเล่นแค่เล่นตุ๊กตุ๊กตุ๊กกดเกมอยู่เลย กลับบ้านดีกว่า บึ้น บ้านเราแค่ซอยเดียวเอง คำพอพา เอาพรุ่งนี้ละกัน ในตัวฉันนะ เอาพกเธอแล้วนี่ เดี๋ยวแป๊บนะ โอเค ถึงบ้านละ กุญแจบ้านไม่ต้องหรอก อ่ะ สแกนลายนิ้วมือ ติ๊ด อือหือบ้านเราไฮเทค
อ๋อ พี่เอ็มมันออกมาได้สองคนเหรอ
Yes สองคน Yes sir
เอ้า แล้วทำไมน้องทำมาสามคนล่ะ
ไม่รู้สินะ โอ้
น้องก็ต้องลบใครไปหนึ่งคนคือพ่อ
ยอาหาร เขาบอกว่าทาโก้วางไว้ได้เลย นี่ซื้อหม้อหุงข้าวมาด้วย
เอาไป
แล้วก็น่าจะซื้ออะไรออกมาเดี๋ยวเราวางก่อนแล้วกันนะ แอปเราซื้ออันนี้มาเพื่อยามหิว กินตอนนี้ก็คงไม่เสียหายหรอกมั้ง เดี๋ยวเราไปที่อื่นอีกนะ ที่หวีผมก็ไม่ต้องสำคัญละ โอเคหวีซะละ
พี่แอมนี่คือตัวลูกของน้อง เห็นไหม นี่คือแม่
โอเคหวีไม่สำคัญแล้ว ออกบ้านดีกว่า อุ๊ย ลืมปิดกระเป๋า ใช้คนนี้ไปได้ละ
ลืมปิด
เจอกันใหม่ EP สัปดาห์หน้า บ๊ายบาย